สวัสดีครับอยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ครับผมตอนนี้นะผมก็อยู่หน้าดัน Storm Terror นะผมวันนี้ก็จะมาลงดันให้ดูนะครับผมอันนี้นะผมก็เป็นของรางวัลที่ได้จาก ดัน Storm Terror นะผมอันนี้ EXP 300นะผม EXP Up Rank นะครับแล้วก็มีเงินนะครับแล้วก็แต้ม EXP Friendship นะครับผมแล้วก็ มีพวกอันนี้นะผมเอาไว้เลื่อนขั้นตัวละครนะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็น Artifact นะครับผม ซึ่ง Artifact อันเนี้ย มีหลายแบบมากนะครับโอเคแล้วก็ได้ของทำอาวุธสีดาวด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับตอนนี้ก็ตัวละครของผมนะผมเป็น Ember 40 เซียงหลิง 50นะผมบาบาร่า50แล้วก็ ตัวอีกตัวเนี่ยมันเป็นตัวฟรีนะไม่ได้ค่อยได้ใช้นะผมยังแบบลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวอะไรเข้าทีมนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้เปิดแพ็คนะครับ ยังไม่มีตัวที่แบบถูกใจอะ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในดันแล้วนะผมเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยตอนที่มันโจมตีอย่างเงี้ยเราขึ้นไป บนพายุรอนะครับผมก็จะไม่เจ็บตัว นี่นะ เราก็รอยาวๆครับเดี๋ยว ผมกดฮิวทิ้งไว้ก่อน โอเค แล้วพอมันลงมาเนี่ย มันจะพ่นจากข้างนู้นนะมันจะพ่นจากข้างที่แบบ มันเอียงไปด้านนู้นมากกว่า เราต้องตีมือมันนะผมให้เกาะแตกนะครับ แตกแตกโอ้โหนิดนึง ไม่ทันนะครับถ้าเกิดเกาะมันแตกเนี่ยหลอดสีขาวอ่ะมันแตกอ่ะมันจะ ลงมานอนให้เราตีนะครับก็จะตีง่าย อันนี้ก็ใจเย็นครับรอพายุต่อไป รอพายุยาวๆนะผมจนมันเนี่ยเอามือมาวางให้ตีได้อย่างเงี้ยค่อยตีนะครับ เนี่ยผม ปุ๊บมันจะคอตกครับ แล้วเราก็ชาร์จตีไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ มันไม่ขี้เลยอ่ะ ขี้หน่อย ยิงไปเรื่อยๆครับ โอเคตอนนี้ลดไปประมาณ 10% ได้ไหม น่าจะประมาณ 10% แล้วเก็บเกรด ปึ๊บ มันก็ยิงไม่โดนนะครับ ตบอยู่ข้างบน โอเคเดี๋ยวมันจะทำพื้นแตกแน่นอน เราก็ทำการย้ายนะครับ มูฟครับมูฟหนีมันครับ นี่ครับเรามาทำการยื้อไอ้ยื้อไม่ใช่ยื้อย้ายมาพื้นที่มันเป็นพื้นธรรมดาแบบนี้ครับแล้วกดบาบาร่าฮิวทิ้งไว้ได้นะต่อให้ไม่ได้ตีมอนอะแต่ว่าเลือดมันจะรีเองเรื่อยๆนะผมเนี่ย700เนี่ย ก็ช่วยได้นะครับ ผมเลือกจะใช้บาบาร่าเวลาเดินตลอดนะผมเพราะว่าบาบาร่าเนี่ยมัน พยายามยืนให้แบบอีกด้านหนึ่งสุดๆนะไม่งั้นมันจะโดน damage นะครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับค่อยๆตีไป เฮ้ยมันก็ยิงโดนนะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่โดนแล้วแหละมีเกาะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอามือลงมาให้ตีรัวๆเลยว่ะ ตีครับตีตีครับตีตีจะแตกแล้วจะแตกแล้วเกาะจะแตกแล้ว สวย ผมก็เปลี่ยนเป็นเอมเบอร์เลยครับ ยิงครับ คือตัวเนี้ยคือยังไงเอมเบอร์มันคือตัวฟรีครับ คือทุกคนสามารถลงได้ บาบาร่าก็คือตัวฟรี มีแค่เซียงหลิงของผมอะที่มันไม่ฟรี ซึ่งจริงๆก็ใช้ตัวอะไรก็ได้ นี่แล้วเราก็ขึ้นพายุรอ เอ้แต่จริงๆเมื่อกี้ต้องกดฮิวก่อนอะเดี๋ยวให้มันโอ้ย มันยิงมาฝั่งนี้ว่ะ เอาว่าเอาว่า โอเคครับ มันเตรียมทำพื้นพังอีกแล้ว เราก็มูฟครับ มูฟเลยครับ ย้ายไปเรื่อยๆครับตอนนี้บอสเลือดลดไปประมาณ น่าจะประมาณ 40% แล้วก็ฮิวทิ้งไว้ครับ จริงๆนี่คือ ถ้าใครอาหารเยอะก็กินอาหารได้นะครับ แต่ผมประหยัดไง ไม่ต้องกินอาหาร เอามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อันติไปเลยครับอันติลงมือไปเลย แตกครับ อุ้ย เซียงหลิงผมเกือบแตกนะเนี่ย เหลือ 1,800 อ่ะ ยิงครับยิงครับ676ว่ะ676โอเคมันเกาะแล้ว เราก็ฮิวครับ เอ้า มันลงมาให้ตีรัวๆเลยว่ะ เจออันติไปหน่อย เจออันติเซียงหลิงไปหน่อย เอาแตกครับ โดนอันตินี่แตกเร็วมาก อุ้ยอุ้ย770 770 676ยิงไหมครับ ยิงไหมครับ เนี่ยวนทำวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ตายแล้ว เนี่ยเซียงหลิงเลือดน้อยมากเลยว่ะ กินอาหารดีไหมเนี่ย ไม่กินแล้วครับ ไม่กินแล้วกันครับ เป็นแบบ challenge ตัวเองนะครับ เอาวิ่งสุดชีวิตครับ วิ่งสุดชีวิตครับ วิ่งสุดชีวิตครับ เอาตีตีเอาแตกครับ แตกครับ ลงมาให้ยิงซะดีๆลงมาให้ยิงซะดีๆ เหมือนตอนใกล้ตายมันจะอ่อนแอลงนะผมว่าเนี่ย มันโดนแรงขึ้นอะ หรือเปล่าวะ เอากลับมาเท่าเดิมแล้ววะ หรือว่าเมื่อกี้มันโดนบัฟน้ำแน่เลยมันเลยโดนระเหย ไม่ได้แล้ว อ่ะ แล้วก็สลับมาฮิวเหมือนเดิมครับ ฮิวทิ้งไว้นะครับ เนี่ยต้องทำแม็กเลือดบาบาร่าให้เยอะนะครับ มันก็จะได้ฮิวแรงๆ เอาแล้วครับ มันเดือดแล้วครับ โอเคครับ มันจะทำพื้นแตกทั้งหมดแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ามันใกล้ตายแล้วอะเหลือแบบเลือดประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ไหมสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 18% ว่าไปนั่น ลอยรอครับ ไม่ได้แดกผมหรอก ลงมาฮิวสักหน่อย ลงมาฮิวสักนิดสักหน่อย ลงมาฮิวสักนิดสักหน่อย เอารีบพุ่งลงมาครับ คือเราลอยอยู่แล้วกดคลิกซ้ายโจมตีอ่ะ มันจะพุ่งลงมาเลยนะครับ รีบตีให้แตกครับ รีบตีให้แตก โอ้ย เซียงหลิงแตก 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 เซียงหลิงแตกนะครับ บอสก็จะแตกแล้ว บอสก็จะแตกแล้ว โอ้ยนิดเดียวอ่ะ อุ้ย เอมเบอร์แตก แล้วผมไปกดชุบเซียงหลิงแล้วเวน เฮ้ย ยังนี่ว่า ยัง ฮิวครับ ฮิว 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 ฮิวไปก่อน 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 จริงๆ ถ้ากินอาหารนี่มันจะสะดวกกว่านี้นะเนี่ย <laughs> มันจะได้ไม่ต้องมาฮิว เพราะว่า หมายถึงจังหวะสุดท้ายนี่อย่างเดียวนะ แบบว่าบอลมันจะตายแล้วไง ไม่ไหวแล้ววะ ยิงว่ะ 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 เฮ้ย ไม่น่าห้าวผม ไม่น่าห้าว โหกำหมัดแล้ว 85 วิ 85 วิ บึ้ม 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 คือประเด็นปัญหาตรงนี้มันจะไม่มีตัวยิงนะครับ ปัญหาตอนนี้มันจะไม่มีตัวยิง คือบอสจะตายแล้วด้วย เวนเอ้ย อ่านหยาบครับ ผมต้องกินแล้ววะ ผมต้องกินแล้ววะ อันตราย อันตราย <laughs> challenge เอาไว้ก่อน เมื่อกี้ถ้าเกิดกินให้เอมเบอร์ไปก็แบบจบแล้วอะ ไม่น่าเลย โอเค อุ้ย อุ้ย เหลือกี่วิอะ 40 วิ โอ้โห ซุปต้องมาว่ะ โห อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว โอเค ยังกินได้อยู่ ยังกินได้อยู่ อีก30 วินะครับ ถึงจะชุบชีวิตได้ ชีวิตนี้กำหมัด กำหมัดจะจัด หลบครับ หลบ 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 เฮ้ย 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 โอ้โห บาบาร่าแตก อามไส้ แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันไม่น่ารอดได้อะ เหลือ8 วิ เหลือ8 วิ 2 วิ โอ้ย ชุบเอมเบอร์ขึ้นมาได้แล้วครับ อันนี้อาหารอะไร ลดพลังกาย เพิ่มพลังโจมตีเนี่ย ผมมี buff โจมตีด้วยเนี่ย ไม่ได้กิน <laughs> เพิ่มอัตราคิ กินแอปเปิลก็ได้วะ กินแอปเปิลข้อเสียคือมันจะอิ่มเร็วนะครับ ปรับเขาให้ อิ่มเลย อิ่มเลยนะครับ อันนี้ผมยอมให้ตัวนี้มันตายได้ เราต้องรักษาเอมเบอร์ให้เลือดเยอะที่สุด เพื่อเดี๋ยวมาตีมังกรนะ อีก100 วินะครับ ผมว่าน่าจะฆ่ามันตายก่อนที่เอมเบอร์จะได้ชุบบาบาร่าแหละ ยิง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  ยิงยิง โอเคครับ แตกแล้ว น่าจะจบแล้วครับ โอเคครับ ผ่าน เรียบร้อยครับ ก็หลังๆก็คือลุ้นๆหน่อยครับ เพราะว่าห้าวไปนิดนึงนะครับผมไม่ยอมกินอาหาร นี่นะผมมันก็จะขึ้นของมาให้รับแล้วผมใช้เรซิน60นะครับผม อันนี้นะผมได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้ ได้ประดับสีดาวอันนึงนะครับ 2 อันนะครับ ได้ประดับสีดาว2อัน แล้วก็ได้พวกของไว้อัพขั้นนะผมได้ธาตุลมธาตุอะไร เรียบร้อย แล้วออกไงวะเนี่ย มันล็อกหน้าจอไว้อะ โอเค กด EC ออกจาก dungeon นะผม ก็เรียบร้อยแล้วผมสำหรับ dungeon Storm Terror นะผม ก็มันมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า dungeon มัน รีเมื่อไหร่นะครับ กด F1 นะครับ นี่นะครับ dungeon เอ้ย dungeon มันลงได้เรื่อยๆปะมันไม่เห็นมีขึ้นรีเลย เหมือนจะลงได้เรื่อยๆนะครับ ใช่ไหม ลงได้เรื่อยๆว่ะดันมันไม่ได้รีนะครับ แต่ว่ามันไม่ drop อ่ะทีเนี้ย อยากให้มัน drop อาวุธของทำอาวุธ4ดาวนะ จริงๆคือลงอันนี้คือดีมากนะ เพราะว่ามันลุ้นของทำอาวุธ4ดาวอ่ะ ดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากเน้นพวกหินเลื่อนขั้นอ่ะโดไอไปตีบอสอ่ะ บอสธาตุต่างๆอ่ะ มันชัวร์กว่าไง ว่าจะ drop อ่ะ อันนี้อย่างอันนี้บอสหมา ชั่วโมง50เกิดใหม่2ชั่วโมง50 refresh สมบัตินะครับ อันเนี้ยบอสมันจะ drop ของพวกเนี้ยแล้วมัน drop หินธาตุไอ้พวกเนี้ย ค่อนข้างแบบคือมันแน่นอนอ่ะมัน drop อย่างน้อยมันก็ต้อง drop เม็ดเนี้ยแต่อย่างเมื่อกี้มันสุ่ม drop ไง ดัน Storm Terror นะครับผม มันสุ่มไงว่ามันจะ drop อันไหนมาเนี่ย ซึ่งไม่มีไฟด้วยว่ะ มีแค่ ลมนะผมสายฟ้าแล้วก็ นั่นนี้น่าจะน้ำนะครับ โอเคเรียบร้อยนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Genshin Impact นะผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel Vinnieiiz ด้วยนะผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ